ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้ปกติแล้วอะค่ะหมีเป็นคนที่ชอบกินกาแฟนะคะ โดยเฉพาะกาแฟสดจะกินช่วงเช้า แล้วก็ต่อด้วยช่วงบ่าย แต่พอเรากินก่อนหน้านี้ค่ะ เรากินกาแฟไปเรารู้สึกใจสั่นแล้วก็ปวดหัว นะคะ หลังจากที่บริษัทอะค่ะออกตัวนี้เข้ามานะคะ เราเปลี่ยนมาใช้แล้วก็มากินค่ะ คือจริงๆแล้วกาแฟสดหรือกาแฟที่เรากินทั่วๆไปเราทำให้เราอ้วนแล้วมีไขมันถามว่าก่อนหน้านี้เรากินไหมกิน เพราะเป็นคนติดกาแฟ แต่พอออกตัวนี้เข้ามาค่ะ เราตัดสินใจกินเพราะว่าดูแลเรื่องของสุขภาพด้วย แล้วก็ทำให้เราไม่อ้วน แล้วไม่ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งปกติเราเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายด้วยค่ะ นะคะ เพราะว่าพอมากินตัวนี้ค่ะ เรารู้สึกว่าอ่ะหนึ่งช่วยดูแลสุขภาพ แล้วก็ช่วยให้เรามีน้ำหนักลดลงด้วย นะคะ รวมถึงช่วยดูแลเรื่องผิวด้วยนะคะ เลยหันมากินตัวนี้ค่ะ เราสามารถกินได้วันละประมาณสองซองต่อวันนะคะค่ะ
ราคาแพงไหมครับ
ตรงนี้ราคาไม่แพงนะคะ ราคาถูกมากกว่าท้องตลาดและอย่างหนึ่งประหยัดประหยัดกว่ากาแฟสดหรือกาแฟทั่วไป นะคะ ก็คือปกติเรากินกาแฟก็จะอยู่ที่ราคาประมาณหกสิบขึ้นขึ้นไปนะคะ พอตอนนี้ราคาถูกมากๆหลักร้อยค่ะ แนะนำให้ลองกินกันนะคะ
โอเคครับผมครับ